บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแผนบุกของซูเซียงอเสวิยอ แล้วเจ้าทราบหรือไม่ว่าอีกสองส่วนอยู่ที่ใด ไปชิวหอรานเอ่ยปากถาม ให้ข้าตรวจสอบดู ข้อมูลที่ได้มาคือมันเป็นของบรรพบุรุษรุ่นแรก ก่อนราชาอสูรจะสิ้นชีพเขาได้สั่งเสียให้เหล่าขุนนางแยกแผนผังสุสานจักรพรรดิเป็นสามส่วน ให้กระจายไปเก็บรักษาในโลกมันส่วนหนึ่งราชวงศ์เป็นผู้ครอบครอง อีกส่วนตกอยู่ในมือขององค์ชายขณะส่วนที่เหลือสูญหายไปในหมู่ชาวอสูร ไม่อาจทราบได้ว่าอยู่ที่ใด จื้อเซียนอธิบาย ยามนี้โลกมารกำลังสั่นคลอนหากเฟ้นหาแผนผังทั้งสามชิ้นและทายาทอสูรเผ่ามารได้พวกเขาจะกลายเป็นราชาอสูรคนใหม่ เช่นนั้นชิ้นส่วนนี้น่าจะเป็นขององค์ชายใช่หรือไม่ ไปชิวหอรานมองแผนผังที่วางอยู่บนโต๊ะ อสูรเผ่ามารเสื่อมอำนาจงั้นหรือ แน่นอนย่อมเสื่อมอำนาจอยู่แล้ว ลำแสงสีเขียวเข้มฉายผ่านดวงตาของจื้อเซียน เมื่อครั้งยุคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ องค์ชายอสูรทั้งสิบแห่งอสูรเผ่ามารได้ชื่อว่าเทียบขอบเขตการฝึกตนของเซียนแห่งปฐพีได้ อำนาจของราชาอสูรทรงพลังไร้ผู้ใดทัดเทียม แล้วมองดูอสูรเผ่ามารในยามนี้ว่าเป็นเช่นไร อำนาจแห่งสายเลือดลดลงฐานการฝึกตนถดถอยองค์ชายอสูรหันมาห้ำหั่นกันเอง ไม่ต้องพูดถึงความแข็งแกร่งสายเลือดบริสุทธิ์เหลือเด็กสาวคนนี้เพียงคนเดียว หากไม่เรียกว่าเสื่อมอำนาจแล้วจะเรียกว่าอย่างไร ต้องรอให้เผ่ามนุษย์หรืออสูรเผ่ามารสูญสิ้นไปก่อนหรือ ที่เจ้ากล่าวมาก็มีเหตุผล ไปชิวหอรานตอบ แต่แปลกนักผิดกับเก้ามหาทวีปสิบแผ่นดินทายาทในโลกมารไม่เคยถูกกำจัดเหตุใดถึงไม่มีเซียนแห่งปฐพีในอสูรเผ่ามาร ทั้งหมดไม่ได้เป็นเพราะท่านหรือ ซูเซียงอเสวิยอเหลือบมองชายหนุ่มขณะเอ่ยคำ อะไรกัน ข้าไม่เข้าใจเรื่องนี้จะเกี่ยวกับข้าได้อย่างไร ไปชิวหอรานอุทานขึ้นอย่างประหลาดใจ หลังการปรากฏตัวของเซียนแห่งปฐพีที่เมืองโบราณ และข้าพยายามค้นหาประวัติของโลกมาร ก่อนจะพบข้อมูลว่าอดีตราชาอสูรหน้าโหดร้ายยิ่งกว่านักบวชมหายานในอสูรเผ่ามารเสียอีก หลังราชาอสูรสิ้นชีวิตและถูกฝังในสุสาน มีราชาอสูรอีกสามตนก่อนหน้านี้ ซูเซียงอเสวิยอเริ่มเล่า ไม่นานหลังจากราชาอสูรได้ครองบัลลังก์ เขาเห็นว่าเผ่ามนุษย์อ่อนแอและเสื่อมกำลังเมื่อถูกอสูรเผ่ามารมารุกราน ตอนนั้นผู้ฝึกตนระดับสูงสุดจากทั่วล่าก็คือเจ้าสำนักกระบี่ชิงหมิง สมาชิกคนสุดท้ายที่บรรลุความเป็นอมตะ ส่วนผู้ที่รองลงมาคือผู้ที่มีพลังบำเพ็ญเพียรถึงขั้นผสานร่าง ราชาอสูรรู้สึกว่าถึงอย่างไรก็ต้องเอาชนะให้ได้จึงเร่งรวบรวมองค์ชายอสูร ยามนั้นเผ่ามนุษย์ย่ำแย่ถึงเพียงนั้นเชียวหรือ จื้อเซียนเอ่ยขึ้น ความจริงแล้วสิ่งที่ราชาอสูรคิดก็ไม่ผิด ในยุคนั้นเกิดจลาจลเรียกได้ว่าเป็นช่วงสุญญากาศผู้ฝึกตนที่ฝึกมาถึงขั้นสูงเริ่มคิดช่วงชิงอำนาจ หากไม่ใช่เพราะความเสียหายที่มากเกินไป คงอยู่ร่วมกันได้โดยไร้ปัญหา ใช่หลังจากนั้นทันทีที่ราชาอสูรยกพรรคพวกออกมา ก็ได้เผชิญหน้ากับชิวหอรานและคนอื่นๆ ซูเซียงอเสวี่ยอมองหน้าชายหนุ่ม องค์ชายอสูรทั้งสิบประกาศสละอำนาจและส่งต่อบัลลังก์ บางตนไม่มีแม้แต่เวลารั้งรอราชาอสูรเองได้รับบาดเจ็บสาหัสกลับมา เขาใช้เคล็ดวิชาต้องห้ามเผาไม่ฐานชีพ แม้จะกลับมารักษาตัวที่โลกมารได้ แต่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ไม่มีโอกาสอีกแล้วในชีวิตนี้หลังจากนั้นราชาอสูรไม่มีทางเลือกนอกจากสนับสนุนให้อสูรสายเลือดชั้นล่างที่แข็งแกร่งขึ้นเป็นองค์ชายอสูร เรื่องราวถึงได้ดำเนินมาถึงทุกวันนี้ เพื่อรักษาสายเลือดชั้นสูงเอาไว้ จึงต้องทำลายข้อมูลเกี่ยวกับเซียนแห่งปฐพีไม่ใช่หรือ ดูเหมือนจะมีเพียงราชวงศ์ที่มีบันทึกเรื่องนี้ จื้อเซียนบอกว่าแต่เหตุใด เรื่องเซียนแห่งปฐพีในยุคราชาอสูรและองค์ชายอสูรก่อนหน้านั้นถึงได้สูญหายไปเฉยๆเล่า ตอนนี้อย่าคิดไปไกลเพียงนั้นเป้าหมายตอนนี้คือรวบรวมแผนผังเพื่อตามหาสุสานจักรพรรดิของบรรพบุรุษอสูรเผ่ามาร ไปชิวหอรานกล่าวแทรก บางทีความลับนี้อาจซ่อนอยู่ในสุสานก็ได้ จื้อเซียนพึมพำขึ้นดูท่าเขาจะยังไม่ยอมแพ้แต่ท้ายที่สุดกลับยอมนิ่งเฉยและไม่คัดค้านคำพูดไปชิวหอราน เหตุสำคัญมาจากความกระหายใคร่รู้ของชายหนุ่ม ในเรื่องสุสานจักรพรรดิต้นบรรพบุรุษอสูรเผ่ามาร มีมากกว่าปริศนาการหายไปของอดีตราชาอสูร ข้าจะแอบติดต่อสายสอดแนมในโลกมาร ให้พวกเขาช่วยสืบข่าวของอีกสองฝ่ายที่เป็นศัตรูขององค์ชายอสรพิษดำและพรรคพวก ซูเซียงอเสวิยอเอ่ย แน่นอนเราต้องรู้เท่าทันข่าวคราวขององค์ชายอสรพิษดำ ข้าจะรายงานสถานการณ์ให้อวีเมียนฝูรู้ ไปชิวหอรานกล่าวกับนาง เซียงอเสวิยอ วันนี้เหน็ดเหนื่อยมากแล้วเรามาพักผ่อนกันเถิด สิ้นคำชายหนุ่มพลันนึกได้ว่าคำพูดเมื่อครู่นี้ช่างดูกำกวมนัก แต่กลับคิดหาคำอธิบายไม่ถูก เออที่ข้าหมายถึงคือ ซูเซียงอเสวิยอคิดไปไกลเมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงหัวเราะออกมา ท่านต้องการ พักผ่อน กับข้าหรือ ไม่ไม่ไม่ใช่ ไปชิวหอรานปฏิเสธอย่างลนลาน ข้าต้องไปหารือกับหัวหน้าพันธมิตร พวกเขาเป็นผู้ฝึกตนย่อมไม่ได้รับผลดีแน่ไม่อย่างแน่นอน ซูเซียงอเสวิยอเผยรอยยิ้มบางพร้อมเอามือแตะจมูกชายหนุ่มอย่างแผ่วเบา นางหัวเราะคิกคักขณะเดินพ้นประตูไปยังห้องของตนเองเมื่อประตูปิดลง นางปลดปล่อยความรู้สึกตนเองออกมา แก้มมีสีเลือดฝาดแดงซ่านจนไปถึงกกหู ยามนี้เจ้าสำนักเหอฮวนได้กลายเป็นเพียงหญิงสาวคนหนึ่ง นางทิ้งตัวลงกับเตียงกลิ้งไปมาพร้อมกอดหมอนเอาไว้เสียงหัวเราะอย่างอารมณ์ดีดังขึ้นท่ามกลางห้องแสงไฟสลัว ห้วงราตรียามไปชิวหอรานกับซูเซียงอเสวิยอพักอยู่ต่างแดนด้วยคำเชิญขององค์ชายอสรพิษดำ ในดินแดนแห่งโลกมารฝั่งตะวันออกหันหน้าเข้าหาชายฝั่ง มีเรือเล็กลำหนึ่งล่องลอยท่ามกลางคลื่นลมที่พัดพาไม่ขาดสาย เป็นเพียงเรือไม้ลำเล็กพร้อมใบเรือขาว ไม่ใหญ่โตเท่าเรือที่แล่นในแม่น้ำ กลางทะเลไม่ได้มีเพียงพายุหรือคลื่นยักษ์อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติ แต่ยังมีอสุรกายแห่งท้องทะเลผู้ทรงพลังและโหดร้ายเหลือคณานับ มีเพียงแต่เรือไม้ลำเล็กที่จะสามารถใช้ข้ามแม่น้ำได้เท่านั้น แม้แต่ศิษย์สำนักเสวียนฝ่าในเก้ามหาทวีปสิบแผ่นดินที่เชี่ยวชาญการเดินเรือ ยังไม่กล้าออกจากชายฝั่งไกลถึงเพียงนี้ ทว่าเรือลำนี้กลับทำเช่นนั้นอาจหาญแล่นข้ามสมุทรจากเกาะโดดเดี่ยวกลางทะเล มายังสุดเขตแดนตะวันออกติดขอบทะเลของโลกมาร คลื่นลมถาโถมกลางสมุทรก่อตัวไม่ต่างกำแพงขาวแต่ละครานั้นใหญ่และสูงชันเสียยิ่งกว่าเรือ แต่เมื่อกระทบเรืออาณาเขตสีเขียวแกมน้ำเงินกลับปรากฏขึ้น ป้องกันเรือจากทั้งคลื่นสูงแอและลมแรง ภายในไร้ซึ่งผู้พายเรือเห็นเพียงว่าเป็นเรือใบสีขาวไร้ซึ่งพลังอย่างชัดเจน ทว่าเรือลำนี้กลับเดินเรืออย่างรวดเร็วได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ลม มันลัดเลาะไปถึงชายฝั่งของดินแดนมารฝั่งตะวันออก ควันสีขาวพวยพุ่งออกมาจากเรือลอยล่องเข้าหาชายฝั่ง กระทั่งหยุดอยู่บนพื้นดิน ครั้นควันสีขาวแตะลงพื้นร่างจริงของเขาเปิดเผยเป็นเด็กชายผมแดงผิวขาวเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่มาจากเก้ามหาทวีปสิบแผ่นดินหรือโลกมารเขาแต่งตัวคล้ายบัณฑิต มือเรียวข้างหนึ่งถือพัดอยู่ ขอบคุณขอรับท่านปู่ลาก่อน เด็กชายผมแดงหันไปโบกมือให้ท้องทะเล คลื่นม้วนตัวรับดูราวกับยักษ์ใต้สมุทรกำลังหันหลังกลับ ค่อยๆออกห่างชายฝั่งไปพร้อมคลื่นหลายระลอก บัณฑิตผมแดงหันหลังกลับพลางสะบัดมือกางพัด ท่าทีคล้ายกับเหมือนบัณฑิตต่างบ้านต่างเมือง เขาหันมองสำรวจโดยรอบก่อนกล่าวพึมพำ นี่คือดินแดนที่ท่านอาจารย์กล่าวถึงอย่างนั้นหรือ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองข้าจะประทินโฉมให้ อัครมหาเสนาบดีอเวียนอคุณนำพิธีศพของราชาอสูรซึ่งจัดขึ้นภายในเมืองหลวงเป็นเวลาเจ็ดวัน ทั้งเมืองอบอวลไปด้วยความเศร้าโศก เสียงคร่ำครวญดังระงมไปทั่วอดีตราชาอสูรถูกฝังอยู่ที่เดียวกับราชาอสูรองค์ก่อน แต่อยู่คนละที่กับต้นบรรพบุรุษที่ถูกฝังในสุสานจักรพรรดิ หลังพูดคุยกับองค์ชายอสรพิษดำไปชิวหอรานก็พาซูเซียงอเสวิยอเข้ามาเมืองหลวงของอสูรเผ่ามาร ตอนนี้ทั้งคู่ยืนบนกำแพงสูงเฝ้ามองขบวนแห่อันเกรียงไกรเคลื่อนส่งโลงศพของราชาอสูรออกไป ซูเซียงอเสวิยอเอ่ยขึ้นหลังจากเงียบมาสักครู่หนึ่ง ดูสิราชาอสูรยังมีวิธีครองใจผู้คนข้าเห็นว่าส่วนใหญ่อสูรเผ่ามารต่างโศกเศร้าจากใจจริง ข้านึกว่าเจ้าจะเสียใจกับการตายของพ่อบังเกิดเกล้าของตนเสียอีก ไปชิวหอรานพูดออกมาเสียงเบา เจ้าเฝ้ามองราชาอสูรมานานไม่ใช่หรือ ข้าเป็นนางมารไร้น้ำตา ซูเซียงอเสวิยอเหลือบมองก่อนกล่าว แต่หากท่านคิดเป็นห่วงข้าเองก็ยินดีขอบคุณ อืม ไปชิวหอรานพยักหน้า ถือว่าเจ้ายังมีสติรู้คิด เห็นเช่นนี้ราชาอสูรเก่งกาจไม่น้อย เพียงแค่เขาเกิดผิดเวลาและได้มาเผชิญหน้ากับท่าน ไม่เช่นนั้นอาจประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ ซูเซียงอเสวิยอปลดปิ่นปักผมแนบอกก่อนจะกล่าวพึมพำ คนเช่นนี้ย่อมทิ้งบางสิ่งไว้หลังความตาย มีทหารหลวงแบกโลงศพขุนนางจัดพิธีการยิ่งใหญ่ให้ สมกับเป็นอัครมหาเสนาบดีอเวียนอคุณ จื้อเซียนพลันโพล่งขึ้น เจ้าอสูรนั่นอยู่มาตั้งแต่โบราณ นึกไม่ถึงว่าจะยังอยู่ในโลกอสูร อเวียนอคุณ ไปชิวหอรานนึกถึงอสูรในตำนานที่เคยเห็นในตำราโบราณจึงอุทานขึ้น หมายถึงมัจฉาราชาที่ตัวใหญ่เป็นพันลี้ จนทำให้เกิดคลื่นยักษ์ในท้องทะเลนะหรือ นั่นแหละที่เรียกว่าคุณอสูรในตำนานที่มีชีวิตยาวนาน จื้อเซียนตอบกลับ แอมอเวียนอคุณจะไม่ได้ตัวใหญ่หรือแข็งแกร่งเท่าคุณ แต่เขาได้สืบทอดความสามารถบางอย่างมา อย่างน้อยอัครเสนาบดีก็แข็งแกร่งกว่าองค์ชายอสูรที่ทำข้อตกลงกับเจ้า เขาฝึกตนบรรลุขั้นผสานร่างไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจงใจปกปิดการฝึกตนมากกว่า เจ้าจะบอกว่า เขาอาจรู้ว่าราชวงศ์เก็บแผนผังสุสานจักรพรรดิไว้ที่ใดอย่างนั้นหรือ ไปชิวหอรานหันมองอัครเสนาบดีอเวียนอคุณ นิ่งเงียบไปนานก่อนกล่าวคำ ท่านคิดจะทำอะไร ซูเซียงอเสวิยอถาม ข้าขอเตือนท่านไว้ก่อนไร้ประโยชน์จะค้นหาประโยชน์จากคนเช่นนี้ ไม่เช่นนั้นอาจได้ผลลัพธ์ตรงกันข้าม เขาอาจทำลายแผนผังได้ รู้หน้าข้าถึงไล่ต้อนเขาให้อยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็น จนต้องยอมเจรจาให้ได้ ไปชิวหอรานยกยิ้มอย่างมีเลศนัย องค์ชายอสรพิษดำกับพรรคพวกต้องการครองบัลลังก์จะง่ายดายเพียงนั้นได้อย่างไร เจ้ารู้จักข้าน้อยไปเสียแล้วไม่อย่างนั้นคงไม่เข้ามาข้องเกี่ยวกับเรื่องบาดหมางของเด็กๆเช่นนี้ ข้านะมีแผนงั้นหรือ ซูเซียงอเสวี่ยอกล่าวถามพร้อมแววตาวูบไหว ก็พอจะมีอยู่บ้างชายหนุ่มตอบกลับ ไว้ข้าจะบอกตอนกลับไปตอนนี้เจ้าอยากจะเดินเล่นก่อนหรือจะกลับเลย นานาทีข้าจะได้ออกมาต้องอยากไปเที่ยวเล่นอยู่แล้ว นางจะพลาดโอกาสดีเช่นนี้ได้อย่างไร เช่นนั้นก็ไปกันเถิด ไปชิวหอรานตั้งท่าจะกระโดดจากกำแพงสูงลงสู่พื้น เมื่อเห็นเช่นนั้นซูเซียงอเสวี่ยอจึงรีบเอื้อมมือคว้าชายหนุ่มเอาไว้ หืม ท่านอยู่เผ่ามนุษย์ปรากฏตัวในเมืองของอสูรเผ่ามารอย่างสง่างามไม่ดีกว่าหรือ นางกล่าวขึ้นก่อนจะตระหนักได้ถึงความประหลาดบางอย่าง ข้าจะประทินโฉมให้นั่งลงก่อน หลังขบวนแห่พระศพของราชาอสูรเคลื่อนผ่านไป ท้องถนนในเมืองหลวงค่อยคืนความมีชีวิตชีวากลับมา แม้อัครเสนาบดีของอสูรเผ่ามารจะออกคำสั่งให้ทั้งเมืองไว้อาลัยเป็นเวลาสามวันก่อนจะเปิดตลาดค้าขาย แต่ร้านอาหารและร้านน้ำชาบางร้านในเมืองก็เปิดทำการในช่วงบ่ายแล้ว ต่อให้พวกเขาจะเศร้าใจด้วยการจากไปของราชาอสูร แต่ยังต้องดำเนินชีวิตต่อไปตลาดไม่สามารถเปิดได้ในช่วงสามวันนี้ ทำให้ชาวบ้านหลายคนมีอาหารไม่เพียงพอ จึงต้องออกมากินที่ร้านอาหาร ดังนั้นหลังขบวนแห่พระศพของราชาอสูรพ้นเมืองหลวงไป ชาวอสูรเผ่ามารจึงเริ่มทยอยเปิดร้านริมถนนณถนนเลียบแม่น้ำในเมืองหลวงอสูรสองตนเดินเลียบตลิ่งมาทั้งคู่ดึงดูดความสนใจของผู้คนไม่น้อย อสูรสาวงามเดินกางร่มกระดาษนำหน้า นางผมดำขลับดวงตาราวผีเสื้อร่างกายสะอาดสะอ้านแต่กลับดูแปลกตาในเวลาเดียวกัน เสน่ห์เย้ายวนล่อลวงให้บุรุษเพศหมายจะครอบครองตามสัญชาตญาณดิบ ผ้าคลุมปิดบังใบหน้าเพียงครึ่งล่างนางย่างกรายเลียบริมแม่น้ำอสูรหนุ่มรอบกายพร้อมเข้าเกี้ยวพาราสี แต่เมื่อเห็นเกล็ดมังกรขาวที่หู พวกเขาต่างล้มเลิกความคิดไปเรื่องของสายเลือดเป็นสิ่งสำคัญในหมู่อสูรเผ่ามาร สายเลือดมังกรอสูรอยู่ในชนชั้นสูงที่สุด เป็นอสูรที่อสูรธรรมดาอย่างพวกเขาไม่มีทางเทียบเทียมได้ เบื้องหลังอสูรสาวงามมีอสูรหนุ่มที่มีผมและคิ้วสีขาว ดูจากริ้วรอยบนใบหน้าแล้ว คงเป็นสายเลือดอสูรเสือที่อยู่ในชนชั้นค่อนข้างสูง และเป็นสายเลือดบริสุทธิ์คิดว่าเขาคงเป็นผู้อารักขาให้นาง อสูรทั้งสองตนคือซูเซียงอเสวิยอกับไปชิวหอรานที่แปลงกายมา เป็นเรื่องง่ายดายสำหรับซูเซียงอเสวิยอ เดิมทีมีสายเลือดอสูรเผ่ามารอยู่แล้ว ทำเพียงแค่กระตุ้นเลือดอสูรในกายเพื่อเผยร่าง นางก็สามารถแปลงกายเป็นอสูรชนชั้นสูงได้ ผิดกับไปชิวหอรานที่ยากเย็นไม่น้อย ภูมิต้านทานอาคมของเขาสูงเกินไป อาคมที่ซูเซียงอเสวิยอใช้กับชายหนุ่มจึงไม่ได้ผล และทำได้เพียงวาดลายบนใบหน้าแซงว่าเป็นอสูรเสือ สีที่ถูกแต่งแต้มบนใบหน้าทำให้ชายหนุ่มอึดอัดไม่น้อย เมื่อเดินไปได้ไม่กี่ก้าวเขาอยากจะยกมือขึ้นมาเกาส่วนที่วาดไว้ให้จบเรื่องราว ระวัง อย่าไปเกาสิ ซูเซียงอเสวิยอกล่าวอย่างเหนื่อยใจ หากสีหลุดออกท่านอาจถูกอสูรรอบๆโจมตีได้ ข้าไม่ได้หวาดกลัวเสียหน่อย ไปชิวหอรานไม่คิดยอมรับความพ่ายแพ้ แต่ยังคงลดมือลง นานทีจะได้ออกมาเดินเที่ยวกับนาง หากเสียเรื่องเพราะมีเหตุวิวาท ซูเซียงอเสวิยออาจโกรธเขาไปอีกนาน ว่าแต่ไม่มีเผ่ามนุษย์อยู่ในเมืองนี้จริงหรือ เขาเดินตามซูเซียงอเสวิยอคว้าร่มจากมือนางมาช่วยถือกางเหนือศีรษะให้ ก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่มาที่นี่เพื่อทำการค้าชั่วคราวเท่านั้น ไม่อาจอยู่นาน นางตอบกลับ อสูรชนชั้นสูงในเมืองนี้ไม่ถือว่าตนเป็นพวกเดียวกันกับอสูรชนชั้นล่าง พวกชนชั้นล่างจึงถูกเหยียดหยามทุกทาง นับประสาอะไรกับมนุษย์ หมายความว่าหากมีมนุษย์ผู้ใดมีเรื่องบาดหมาง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เขาอาจออกไปจากเมืองนี้ไม่ได้ใช่หรือไม่ จะว่าเช่นนั้นก็ได้ สิ้นประโยคของทั้งสองเสียงตะโกนของอสูรตนหนึ่งดังขึ้นจากถนนที่อยู่ถัดไปไม่ไกลนัก ช่วยด้วย เร็วเข้า มนุษย์ก่อเหตุฆาตกรรมกลางถนน บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามภายใต้ชื่อเสือดำอาฝู ผู้มักมากดูสิ เมื่อไปชิวหอรานและซูเซียงอเสวิยอได้ยินเช่นนั้น ทั้งสองรีบวิ่งออกไปก่อนจะเห็นว่าเหล่าอสูรล้อมวงกันอยู่ และมีคนสามคนอยู่กลางวงล้อม คนหนึ่งเป็นอสูรสาวท่าทางน่าสงสารนอนอยู่ด้านข้าง ใบหน้าและมือมีรอยถลอกดูจากเขาบนศีรษะน่าจะเป็นอสูรแกะที่ถือว่าเป็นสายเลือดอสูรที่อ่อนแอมาก เบื้องหน้านางคือบัณฑิตน้อยหน้าขาวในเสื้อคลุมสีเดียวกัน ผมสีแดงสวมหมวกผ้าคลุมเอาไว้ในมือถือพัดกระดาษเขากำลังโจมตีอสูรอีกตน ควันพิษสีเขียวเข้มแผ่ซ่านออกมาจากพัดที่เด็กชายผมแดงถืออยู่ ไปชิวหอรานและซูเซียงอเสวิยอมองแอวบเดียวก็รู้ได้ว่าพลังของบัณฑิตน้อยคนนี้ใกล้เคียงขั้นแยกวิญญาณ เขาปลดปล่อยพลังออกจากพัดเล็กๆออกมาเพื่อทำลายล้างควันพิษที่ลอยคละคลุ้งอยู่ในอากาศก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้คนได้ หากผู้ใดสัมผัสเข้าจะกลายเป็นโครงกระดูกทันที ส่วนอสูรที่เป็นคู่ต่อสู้ของบัณฑิตผมแดง แม้ดูเหมือนจะเป็นเพียงหนุ่มกะล่อนที่เพิ่งแปลงกายได้ไม่นาน ทั้งยังไม่ได้มีระดับฝึกฝนมากนัก แต่ไปชิวหอรานเห็นปีกนกสีเหลืองทองยื่นออกมาจากลำคอ ถึงจะเป็นอสูรไร้ฝีมือทว่าสายเลือดคงไม่ธรรมดาหากมนุษย์ผู้นี้สังหารอสูรตนนี้ที่นี่ เกรงว่าชีวิตคงไม่อาจพบเจอความสงบสุข พลังในขั้นเริ่มต้นเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ในเมืองหลวงเช่นนี้ เมื่อเห็นอสูรรอบกายเริ่มเคลื่อนไหว ไปชิวหอรานรีบก้าวออกไปด้านหน้าและตะโกนขึ้น ข้าเอง ชายหนุ่มยกมือขึ้นผลักออกเหล่าอสูรทั้งสองฟากฝั่งถนนพลันถูกแรงกระแทกออกอย่างแรง ไปชิวหอรานก้าวออกมาท่ามกลางฝูงชน เตะอสูรที่อยู่ด้านหลังคว้าข้อมือของบัณฑิตน้อยหน้าขาวเอาไว้ ควันพิษที่แผ่ออกมาจากพัดเจือจางลงท่ามกลางความเดือดดาลของผู้เป็นนาย ไปชิวหอรานสะกดกลั้นสีหน้าเผยท่าทีโกรธเกรี้ยวก่อนจะลั่นวาจาเสียงดัง ทันทีที่ราชาอสูรจากไปเผ่ามนุษย์อาจหาญฆ่าผู้คนในเมืองหลวงช่างโอหังเกินไปแล้ว บัณฑิตผู้นั้นถึงกับสะดุ้งเขายกมือขึ้นหมายจะโจมตีไปชิวหอรานทว่าถูกปัดป้องทิ้งไปควันพิษที่ถูกปล่อยออกมาทำให้อสูรที่ระดับการฝึกตนต่ำสูญสลายไปสองตนอสูรตนอื่นที่เห็นเหตุการณ์หวาดกลัวจนเริ่มถอยหนีบัณฑิตสบโอกาสนี้คิดหนีจากการจับกุมของไปชิวหอรานเขาก้าวถอยหลังไปไม่กี่ก้าวก่อนกล่าวคำ เจ้าเป็นใคร ไป ไปชิวหอรานกำลังจะเรียกขานชื่อตน ทว่ากลับมีบางคนปาหินใส่จนต้องหยุดชะงัก เมื่อหันไปมองเห็นว่าเป็นซูเซียงอเสวิยอกำลังส่งสายตาขุ่นเคืองมาให้ ชายหนุ่มหันกลับมาเม้มปากอย่างไม่สบอารมณ์โพล่งขึ้นเสียงดัง เสือดำอาฝู ชื่อสิ่งใดกัน อีกฝ่ายถามขึ้นอย่างฉงนใจ ข้ารับใช้ไม่จำเป็นต้องมีชื่อไพเราะ ไปชิวหอรานตะโกนลั่นขณะเข้ามาคว้าตัวบัณฑิตเอาไว้ คุณหนูของเราอยากให้พาตัวเจ้าไปสั่งสอน ยอมให้จับเสียโดยดี ล้อเล่นหรืออย่างไร บัณฑิตน้อยตื่นตระหนกหลบเลี่ยงการจับกุมของชายหนุ่มก่อนจะตวาดเสียงดัง เจ้าอสูรอย่าคิดทำตามใจตนปฏิบัติกับมนุษย์เยี่ยงเผ่าเดียวกัน ข้าเห็นความกล้าหาญของเจ้าแล้ว ตอนนี้คิดจะเล่นงานข้าอย่างนั้นหรือ แน่นอนละอสูรอย่างไรก็เป็นอสูรอยู่วันยังค่ำ และเป็นเพียงอสุรกายไปตลอดชีวิต เมื่อได้ยินคำพูดของบัณฑิตน้อยสายตาไปชิวหอรานฉายแววยอมรับทว่าคำพูดเหล่านี้ทำให้อสูรที่รายล้อมอยู่ไม่พอใจอย่างรุนแรง พวกเขาถกแขนเสื้อและตั้งท่าจะเข้าจู่โจมอย่างพร้อมปะทะ ดั่งคำที่ว่าไม่ต้องพูดถึงคุณธรรมของอสูรเผ่ามาร เมื่อเผชิญหน้ากับเผ่ามนุษย์ พวกเขาหมายจะเอาชนะบัณฑิตคนนี้ให้ได้ด้วยจำนวนที่มากกว่า ขณะที่ฝูงชนกำลังลุกฮือเสียงพิณพลันดังขึ้นทำให้เหล่าอสูรที่ตกอยู่ในความเดือดดาลสงบลงในทันที ซูเซียงอเสวิยอเดินออกมาพร้อมพิณในมือ จงใจเผยเกล็ดมังกรขาวด้านหลังหูให้เหล่าอสูรรอบข้างเห็น ก่อนเอ่ยเสียงนุ่มนวล ขอให้พวกท่านเห็นแก่หน้าหญิงสาวเช่นข้า มนุษย์ผู้นี้ให้ข้าเป็นผู้จัดการเถิดและจะนำตัวไปให้องค์ชายตัดสินโทษ นางเป็นอสูรสาวงามในแอวบแรกที่เห็น ทว่าเมื่อพิจารณาถี่ถ้วนจึงพบว่าเป็นอสูรมังกรชั้นสูง พวกเขาจึงยอมถอยและล้มเลิกความคิดที่จะจู่โจม ข้าต้องขอบคุณพวกท่านแล้ว ซูเซียงอเสวิยอมองหน้าไปชิวหอรานด้วยสายตาเปล่งประกาย มีความขบขันเผยในแววตาคู่สวย นางพยายามกลั้นหัวเราะก่อนจะกล่าวต่อ อาฝูพาตัวเขาไป ขอรับคุณหนู ไปชิวหอรานขานรับแข็งขันก่อนพุ่งตัวเข้าไปหาบัณฑิต เจ้าอสูรอย่าฝัน บัณฑิตน้อยไม่พอใจระคนโกรธเกรี้ยว เขาสะบัดพัดในมือให้กางออกเพื่อปลดปล่อยควันพิษอีกครั้ง สายลมพัดพาควันพิษก่อรูปเป็นแส้พิษกระแทกพื้นอย่างแรงจนพื้นแตกเป็นเสี่ยงๆในขณะเดียวกันบัณฑิตผมแดงเผยทักษะตัวเบาเมื่อผนวกสองอย่างเข้าด้วยกันไปชิวหอรานที่ไม่ทันตั้งตัวจึงไม่สามารถจับเขาไว้ได้ สิ่งที่น่าแปลกคือคนแปลกหน้าผู้นี้แสดงเคล็ดวิชาที่คล้ายกับสำนักกระบี่ชิงหมิง นั่นมันอะไรกัน ชายหนุ่มชะงักไปชั่วขณะก่อนจะอุทานออกมา เจ้าเด็กน้อยข้าขอถามว่าเจ้าเป็นศิษย์สำนักใด คิดว่าข้าจะยอมบอกหรือ บัณฑิตว่าเย้ยพลางกลอกตามองไปทั่ว คล้ายหาลู่ทางหลบหนี เจ้าอสูร เอาละในเมื่อดื้อรั้นเช่นนั้นข้าขอเล่นกับเจ้าสักหน่อยไปชิวหอรานยืนนิ่ง ไม่คิดกล่าวให้มากความ ครั้งนี้ชายหนุ่มไม่อาจเผยตัวตนที่แท้จริงได้ เพลงกระบี่และเคล็ดวิชาจึงเผยใช้ที่นี่ไม่ได้ เขาทำได้เพียงต่อสู้เลียนแบบอสูรที่แปลงกายมาเท่านั้น ในความทรงจำของไปชิวหอรานนอกจากราชาอสูรที่ถูกเขาไล่ต้อนให้เผยร่างจริง อสูรแปลงกายที่เคยสู้กับเขาในร่างมนุษย์คือชุยหลัวและพรรคพวก หรือไข่น้อยชิงตานอิง ชุยหลัวไม่เคยต่อสู้ในระยะใกล้ หลังไตร่ตรองดู ไปชิวหอรานจึงทำได้เพียงเลียนแบบชิงตานอิง น่าสงสัยนัก ชายหนุ่มได้เคล็ดวิชานั้นมาได้อย่างไร ไปชิวหอรานพึ่งพาพลังตอบสนองอันแข็งแกร่งของตนในการหลบการโจมตีของบัณฑิต ขณะหวนนึกถึงท่วงท่าโจมตีของชิงตานอิงที่ใช้ต่อสู้กับเขา ไปชิวหอรานถอยห่างออกมาตั้งหลักในระยะไกล ก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้นคล้ายกับกรงเล็บเหยี่ยว ขาข้างหนึ่งยกขึ้นพยายามเลียนแบบพลังในกายตนเองให้เหมือนพลังของอสูรก่อนพุ่งทะยานไปด้านหน้า ไปชิวหอรานกระทืบเท้ากับพื้นอย่างแรงพร้อมพุ่งทะยานขึ้นสู่อากาศ มือยังกางออกคล้ายกรงเล็บเหยี่ยวกลางอากาศ จากนั้นค่อยๆสยายปีกราวกับวิหกเพลิงพุ่งเข้าหาบัณฑิต ชายหนุ่มทรงตัวค้างอยู่กลางอากาศ ลั่นเสียงตะโกนชื่อกระบวนท่า วิหกนกกาโผบิน